เคยสงสัยกันไหมครับว่า คนที่ไม่มีทุนเลยเนี่ย จะพลิกชีวิตด้วยการทำเกษตรผสมผสานได้จริงๆหรอ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ จากเรื่องราวของเกษตรกรไทยตัวจริง ที่เปลี่ยนที่ดินไม่กี่ไร่ ให้กลายเป็นทั้งแหล่งเงิน และแหล่งความสุขของครอบครัว นี่แหละครับ เสียงยืนยันจากคุณขวัญ เกษตรกรที่ลงมือทำจริง พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ แค่ฟังก็มีกำลังใจขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ แสดงว่าเส้นทางนี้มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรู แต่เป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำได้จริง ๆ แม้จะเริ่มจากศูนย์เลยก็ตาม เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เราจะค่อยๆ เดินตามรอยความสำเร็จนี้ไปด้วยกันทีละขั้นเลยนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ทำให้ต้องคิดใหม่ ไปจนถึงก้าวแรกที่สำคัญ บทเรียนที่ได้จากหน้างานจริง ๆ และสุดท้ายคือ อะไรคือหัวใจที่ทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จขึ้นมาได้ ก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มกันที่คำถามแรก อะไรคือฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้หลายคนตัดสินใจหันหลังให้กับการทำเกษตรแบบเดิมๆ ที่ทำตามกันมาทั้งชีวิต ลองนึกภาพตามนะครับ การทำเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ย มันเหมือนเอาเงินก้อนใหญ่ไปเสี่ยงเลยนะคะ ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อปุ๋ย ซื้อยา แล้วก็ภาวนาให้ฟ้าฝนเป็นใจ แต่สุดท้ายราคาก็ควบคุมไม่ได้อยู่ดี มันเหมือนเอาเงินเก็บทั้งชีวิตไปวางเดิมพันเลยครับ อย่างที่คุณขวัญเล่าให้ฟัง การลงทุนปลูกมันสำปะหลังปีละเป็นแสนเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดามากๆ แต่กำไรที่ได้กลับไม่เคยแน่นอนเลยสักปี จนกลายเป็นวงจรหนี้สินที่ไม่จบไม่สิ้น คำถามก็คือ แล้วถ้าเรามีทางเลือกที่จะสลัดวงจรนี้ทิ้งไปล่ะครับ พอมาเทียบกันแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ มันต่างกันคนละเรื่องเลย จากที่เคยเดินบนเส้นด้ายที่เสี่ยงจะขาดทุนทุกปี มาเป็นการสร้างบ้านที่มั่นคง มีอาหารให้ครอบครัวกินทุกมื้อ แถมยังมีรายได้เข้ามาทุกวัน มันคือความมั่นคงที่แท้จริงเลยครับ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วจะเริ่มยังไงล่ะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีที่ดินแต่ไม่มีเงินทุนเลยสักบาท นี่แหละครับ คือคำถามที่หลายคนอาจจะติดอยู่ตรงนี้เลย แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบมันเรียบง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย เพราะหัวใจของการเกษตรผสมผสานน่ะไม่ใช่การใช้เงินครับ แต่เป็นการใช้ปัญญากับสองมือของเรานี่แหละ มันมีสเต็ปง่ายๆ แค่ สี่ ขั้นตอนนี้ล่ะครับ เริ่มจากปรับปรุงดินซึ่งเป็นหัวใจของทุกอย่างเลย ต่อด้วยการจัดการน้ำที่เป็นเหมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิต จากนั้นก็เริ่มปลูกของง่ายๆ ที่เรากินเราใช้กันอยู่ทุกวัน และสุดท้ายค่อยๆ ขยายอย่างช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อนครับ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ คือเราไม่ต้องรอให้ทุกอย่างมัน perfect ไม่ต้องรอมีเงินซื้อระบบน้ำแพงๆ แต่เริ่มจากสิ่งที่มีนี่แหละ ใช้สองมือของเรา ใช้ฟางข้าว มูลสัตว์อะไรก็ตามที่อยู่รอบตัว มาค่อยๆ เปลี่ยนดินที่เคยตายให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เพราะถ้าดินดีสักอย่างก็เหมือนมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ นี่คือ keyword สำคัญเลยนะครับ ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไป มันคือการเติบโตแบบธรรมชาติ เหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆหยั่งรากลึก ไม่ใช่การสร้างตึกสูงที่รีบสร้าง จนฐานไม่แข็งแรง แล้วสุดท้ายก็พังลงมา เอาละครับ หลังจากรู้หลักการไปแล้ว ทีนี้เรามาดูของจริงกันบ้าง มาดูบทเรียนที่ได้จากหน้างานเลยว่า มันมีทั้งข้อดี ข้อเสีย ที่เราต้องเรียนรู้และปรับตัวกันไปครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ คุณขวัญบอกว่ารายได้จากสวนผสมแค่ สอง ไร่เนี่ย มากกว่าที่เคยทำนาข้าวตั้ง ยี่สิบเจ็ด ไร่ซะอีก นี่มันบอกเราชัดๆเลยว่า พื้นที่น้อยๆ แต่ถ้าจัดการดีๆ เนี่ย มันชนะพื้นที่เยอะๆ แบบขาดลอยเลยนะครับ คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณจริง ๆ อ่ะ ลองมาเจาะลึกดูเป็นอย่างๆไป อย่างการเลี้ยงไก่บ้านแบบปล่อยเนี่ย ข้อดีก็คือต้นทุนต่ำมาก เลี้ยงง่ายได้ไข่ได้เนื้อไว้กินในบ้าน แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกัน คือลูกไก่มันอาจจะรอดน้อย แล้วก็ไม่เหมาะจะทำขายเป็นล่ำเป็นสัน ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าทุกอย่างในสวนมันมีหน้าที่ของมันครับ ไก่อาจจะไม่ได้ทำเงินก้อนโต แต่ก็ช่วยลดรายจ่ายค่ากับข้าวได้ทุกวัน อีกเรื่องที่สำคัญมากคือเรื่องการขายครับ บทเรียนจากคนเลี้ยงกบบอกไว้เลยว่า ต้องเริ่มจากตลาดใกล้ตัวก่อน อย่าเพิ่งผลิตเยอะเกินไป เพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีอำนาจต่อรอง แล้วก็ต้องไปง้อพ่อค้าคนกลางให้เขามากดราคาเรา หัวใจของมันก็คือ ผลิตให้พอดีกับตลาดทำให้ลูกค้าต้องเป็นฝ่ายวิ่งเข้ามาหาเราครับ นี่คือภาพที่ทำให้เห็นชัดเลยว่า ความมั่นคงมันมาจากไหน มันไม่ได้มาจากการขายของอย่างเดียวได้เงินก้อนใหญ่ปีละครั้ง แต่เหมือนเรามีกระปุกออมสินหลาย ๆ ใบค่ะ วันนี้ขายพริกได้นิดหน่อย พรุ่งนี้ขายไข่ได้อีกหน่อย เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อย ๆ พอสิ้นเดือนมารวมกัน มันก็กลายเป็นเงินก้อนที่ทำให้เราอยู่ได้สบาย ๆ เลย มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ภาพทั้งหมดสมบูรณ์ มันไม่ใช่เรื่องของเทคนิคการปลูก แต่เป็นเรื่องของความคิดและหัวใจล้วนๆเลยครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายมันเปลี่ยนไปเลยครับ จากที่เคยทำเพื่อเงินอย่างเดียว ตอนนี้มันกลายเป็นการทำเพื่อความสุข สวนของเรากลายเป็นโลกแห่งความสุขที่เราสร้างขึ้นมากับมือ ได้เห็นทุกอย่างค่อยๆ เติบโต ได้อยู่กับครอบครัว นี่คือความสำเร็จที่มันมีค่ามากกว่าเงินทองอีกนะครับ และนี่ก็คือแนวคิดที่ตกผลึกมาจากประสบการณ์จริงครับ ไม่ว่าเทคนิคจะดีแค่ไหน แต่ถ้าใจไม่รักก็ไปไม่รอดอยู่ดี ความรัก ความอดทน และความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยแหละครับ ที่เป็นเหมือนปุ๋ยบำรุงใจชั้นดีทำให้เรามีแรงสู้ต่อ และทำให้ทุกอย่างงอกงามขึ้นมาได้ ดังนั้น สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้ได้กลับไปในวันนี้ก็คือ การเดินทางสายนี้มันไม่ได้เริ่มต้นที่ผืนดินครับ แต่มันเริ่มต้นจากเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ ในใจเรานี่แหละ ไม่ต้องรอให้มีที่ดินผืนใหญ่ ไม่ต้องรอให้มีเงินทุนก้อนโต แค่เริ่มต้นปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความตั้งใจลงในใจของเราวันนี้ ความสุขและความสำเร็จก็จะค่อยๆ งอกงามขึ้นมาในชีวิตของเราเองครับ